ตอนนี้ตอนเที่ยงครับแวะกินข้าวเที่ยงที่ตัวเมืองน่าน เราจะกินก๋วยเตี๋ยวไร้เทียมทานแต่ว่าตอนนี้ ไม่มีที่นะครับตอนเที่ยงคนเยอะมาก เจ้าแรกเจ้าเดียวในเมืองน่าน ก๋วยเตี๋ยวไร้เทียมทาน โต๊ะเต็มครับรอคิวสักครู่ พิกัดก็จะอยู่ตรง สามแยกโรงเรียนบ้านดอน โรงเรียนบ้านดอนศรีเสริมกสิกรนะครับ ก๋วยเตี๋ยวไร้เทียมทาน กำลังรอคิวครับ คนเต็ม